ครับผมวันนี้ผมกับดีเจโยโย่นะครับ
สวัสดีครับ
สงกรานต์นะครับเรากำลังจะไป นะฮะ ครับผมรายการ เที่ยววันไทย ไปวันละนะฮะ ปีนี้ฮอนด้านะครับวันนี้เราเป็นประมาณของเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่แม่เมาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กัน
ไปดูช้างอาบน้ำนะฮะ
ส่วนตัวที่เขาบอกว่าสไลเดอร์แต่ส่วนผมเนี่ยผมจะต้องวิ่งลงมานะครับ ตอนนี้เราก็ขี่รถไปเป็นคาราวานนะฮะระยะทางไปกลับประมาณหกสิบโล ห้าสิบกิโลเนี่ยพวกนี้ไกล ไกลนะครับ เริ่มครับ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับ แฟนคลับไหม
ใช่ทุกท่านเลย
แฟนคลับของเลิฟแล้วก็ฮิสทุกท่านเลยนะฮะตอนนี้ผมโยโย่ครับแล้วก็
ครับผม ผมตะก้องครับสงกรานต์เองนะครับ
ใช่ฮะวันนี้พี่สงกรานต์เป็นตากล้องพิเศษนะครับตอนนี้เรายืนอยู่นะพิพิธภัณฑ์ศูนย์ถ่านหินลิกไนท์
ถูกต้องครับผม นะฮะ
นะครับที่เมืองแม่เมาะ
ที่เหมืองแม่เมาะของเรานั่นเองนะครับ
ใช่นะครับ
อย่างที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับเราเชิญชวนลูกค้าแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนนะครับ
ถ้าเราจะนับดูจำนวนจำนวนรถที่มาวันนี้ดีกว่านะฮะประมาณสักห้าสิบกว่าคันได้นะฮะ
<laughs> ครับผมนะฮะ โอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ
นะฮะก็เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งนะครับเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับดีเจโยโย่นะครับ
ใช่แล้วนะฮะขอบคุณกับ Honda ครับขอบคุณกับบริษัทนิยมพาณิชย์ลำปางจำกัดด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งแล้วก็กิจกรรม Blucard นั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้กันทุกๆเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะฮะนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายนไหมฮะ
นะฮะ ถูกต้องครับนี่คือกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับผมเดี๋ยวครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านไปในที่ต่างๆด้วยนะครับกับทริปของวันนี้ครับ
ครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ
ใช่แล้วครับไม่มีเมฆ
เสียดายคนที่ไม่ได้มานะฮะ
ครับผม
ขอบคุณ Coffee Bus ครับ
เฮ้ย
ไปแล้วอ่ะ
สุโค่ยครับมันสุโค่ย ขอสามคำครับดีเจโยโย่ครับขอสามคำครับ
มันขาดแล้ว
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่ครับ
ถึงกับขาดอ่ะ
รอบสุดท้ายของเราครับถือว่า ประสบความสำเร็จมากดูน้องหญิงนะฮะ
ประสบความ
อันนี้อัดอยู่ปะ
ถูกครับอัดมาตั้งแต่ข้างบนแล้วไหม
สสวัสดีครับ
ไม่ไม่ต้องหวัดดีแล้วไหม เขาเห็นเขาเห็นทุกอริยบทของเราแล้วนะครับ
มาลองเองมาเล่นเองนะครับ
ถึงจะรู้ฮะถึงจะรู้ว่ามันมากๆ
แล้ว มันมันมาก
ครับผมโย่ครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้ไปสไลเดอร์กันมา
สไลด์สุดมัน
มันมากเลยนะฮะนี่คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ
มันมาก
The Adventure ของเราที่เรา
ครับ โอ้โห
จัดขึ้นกันในวันนี้
ต้องวันนี้ต้องขอบคุณกับ Honda นะฮะขอบคุณกับบริษัทนิยมพาณิชย์ลำปางขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ สนุกมาก ๆ เลยนะฮะ ต้องบอกว่า
คือ มันคนละ feel นะพี่
จัดเต็มจริงๆใช่ครับ
มันคนละ feel จริงๆถ้าถ้าเรามาเองเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกแบบนี้นะฮะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เรามาในก๊วนในแก๊งของ Honda แล้วก็ผมกับพี่สงกรานต์ก็มาในในนามของ
ใช่
Love เอฟ เอ็ม นะฮะ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งนะครับ Honda จะพาเราไปทานข้าวเที่ยงกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเกาะติดสถานการณ์กันว่าเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันมาบ้างนะครับ
โอ้โห พี่การบอกว่าอะไรนะมื้อนี้จะเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ เพราะว่า เราเพิ่งไปลุยกันมาเมื่อครู่นี้เองนะครับ
โอ้โหทุกคนสังเกตดูหน้านี้เปลี่ยนหมดเลยนะฮะ
ถูกต้องครับแป้งเปิ้งที่ติด
รองพงรองพื้นเมื่อเช้าไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
นี่ฮะเราสังเกตได้จาก
ไหนพีอาร์
สมาชิกของเรานะครับ
พีอาร์ต้องมาดู พี อาร์ นะฮะ
นะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นงานต้อนรับ พี อาร์ คนใหม่เลยนะฮะ
ถูกต้องนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับ ถูกต้องครับ
ไอ้น้องเก่งนะฮะน้องเก่งนี่แรงดีกว่าพี่เยอะเนี่ย
นี่เราสังเกตได้ว่ากับ พี อาร์ คนใหม่ของเรานะครับ
อำรา Blucard คนเก่า
อะไร
ต้อนรับ พี อาร์ คนใหม่